ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นด่านนี้มากๆเลยนะเพื่อนๆนะ มันๆอ่ะครับเพื่อนๆเฮ้ย ตรงไหนวะเนี่ย หันหน้าหันหลังให้ถูก โอเคไม่รู้ว่าเขาเล่นไปถึงไหนละแต่มันเหมือน มันยึดฐานไปเรื่อยๆเพื่อนๆยึดจุดไปเรื่อยเราต้องป้องกันน่ะ โอ้โห อะไรอะไร โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่งเลย โคตรเจ็บโคตรเจ็บเลยผมตายป่ะเนี่ย แม่งเลยเสียวตายมาก มันเป็นด่านยึดจุด โอ้โห แล้วคือแบบผมเจ็บเลยอะตอนเนี้ย ไม่รู้ตายยังนะน่าจะตายแล้วมั้ง โอเคตัวในบ้านน่าจะไม่รอด เฮ้ยใครวะมันวิ่งมาชนกูเต็มๆเลย ตอนนี้คือผมต้องการเลือดมาก โดนหนักมาก ไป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 โถมไปโถมไป ค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยๆไป จุด A เราต้องเอา เราต้องเก็บจุดไปเรื่อยใช่ไหมโอเคโอเค ชัดเจนครับ แล้วสูงกัน ข้างหน้าอีกอะต้องตีทางนั้น ระเบิดไป ดันไปดันไป บ้านเล็กนี่บ้านสายดันเลย ดูบนเนี่ย มีตัวป่าวะ ซ้ายขวาไม่เห็น ข้างหน้าเนี่ยแม่ง อันตรายโคตร เปิดจก ต้องไปยึดจุดไป ไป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 ยึดจุดยึดจุดด้านหน้า โคตรมัน ผมชอบด่านนี้มากเอาจริงนะ คือแม้มันจะลำบากในการรบเนี่ยแต่ผมโคตรชอบเลยด่านเนี้ย ไหนวะ ผมยังไม่เจอใครเลย แต่ผมเห็นตัวหนึ่งแล้วอยู่ด้านล่าง โอ้โหโดนเต็มๆเลย มันมีสองตัวช่วยปาดโดนเต็มๆเลยกู รอหมอมาช่วย มีหมอปะเอ้า หมอวิ่งไปนู่น เพื่อนมาช่วยแทนละทีนี้ ขอบคุณมากเพื่อนเลิฟ เฮ้ย เดี๋ยว มีตัวปะเนี่ย วิ่งมั่วโคโดนนะเด้ โอ้โหตรงนี้มุมโล่งมากต้องรถถัง ต้องรถถังดันอะตรงเนี้ย ต้องมีตัวโผล่ เฮ้ย มีตัวบุกเหรอ ค่อยๆค่อยๆล้อมรอบ เฮ้ยโอ้โหไปมองไกลๆ โคตรเซ็งเลย ไปมองมุมไกลอยู่ เป็ดเลยกู มีหมอมาหมอมาช่วยได้อยู่ หมอเฮ้ยช่วยหน่อยดิหมอ หมอ มาช่วยแล้วเอ้าหมอโดนปาดชิบหายแล้ว เวรกรรมหมอกู เอาดิหมอช่วยหมออ่ะ แล้วหมอก็ช่วยผมไหมเออ <laughs> มันมีตัวปาดอยู่ข้างๆนี่ แป๊บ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 ผมยังหาตัวไม่เจอ อะไรวะน่ะ ผมยังขยับไปไหนไม่ได้เลยตอนเนี้ย ใครมันยิงตรงไหนวะ ไปแล้วมั้ง โคตรเดือด ทีนี้แหละเป็นของผมบ้างแหละสี่นาทีที่ผมบุกยิงไม่ใครไม่ได้เลย เป็นของผมบ้างละรอบเนี้ย โอ้โห บ้านล่าเนี่ยโคตรมันอ่ะผมบอกเลย โคตรแหลกเลยอะ โอเคมีตัวคอยเคาะเราอยู่ โอเคได้อยู่ โอ้ยเดือดมาก มันยิงเราอยู่ อุ้ยโอ้โหแม่งเอาระเบิดดัก เย็ดเข้รถถังอ๋อไม่ระเบิดดีกว่ารถถังมันยิงอัดกำแพง กูด้องเลย ทำร้ายตึกว่ารถถัง เฮ้ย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 เพื่อนเลิฟลบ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  ระเบิด ยังไงโอ้ยเกือบละระเบิดตัวกูเองติดกำแพง อุ้ยผมโดนเหรอ ผมโดนแทนว่ะ เอ้ยหมอ เออต้องแบบนี้ดีกว่าเพื่อนเลิฟ ขอ reload กระสุนกันนะเพื่อนนะ แม่งมองไม่เห็นเลย ระเบิดทิ้งให้หมด โดนนั้นเนี่ยมันมีตัวอยู่ อะไรวะ เอาวะ มันเดือดมากเลยนะเอาจริง แม่งโคตรเดือดอะ เดือดจัด โอ้โห ในบ้านนู้นก็มี โอ้โห อย่างนัว ในบ้านนั้นอะมี อุ้ยปาปิโด ขอยาก่อนเลย บุกไปไม่ได้ว่ะ อุ้ยตรงนี้เยอะว่ะ ตรงนี้เยอะ นั่นไง โอเคได้อยู่ แดงลงกูไปแล้วแดงลง <laughs> ถ้าแดงลงงี้ไปดีกว่าเอ้า โอ้โหมันยิงยัดเข้ามา เซ็งเลยกู โดนของดีอัดเขาให้ ไปต่อครับรอหาอะไร โคตรมันโคตรเดือด เดี๋ยวจุดสุดท้ายแล้วจุด B สุดท้ายแล้วน่ะ โอเคค่อยๆค่อยๆดัก มันมีในนี้อยู่ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเคเพราะเพื่อนออกไปได้แล้ว เอาดิเอาดิ อุ้ยเจ็บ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  ไปช้อนแม่งเลยแล้วกัน เจ็บเป็นเจ็บเว้ยเจ็บเป็นเจ็บ โอ้ใครก็ได้ขอยาทีวะ เฮ้ยเปิดประตู หมอขอยาหน่อยได้ไหมหมอ หมอเพื่อนเลิฟ ไอ้นี่ไม่ใช่หมอมันไม่มียาให้กู เวรกรรม ยิงยัดเข้าไป ไปเลยเพื่อน อัดแม่งเลย อัดเลยเพื่อนอัดแม่งเลยเพื่อน มาอยู่ในตึกนี้โคตรเยอะเลย โอ้โห ยา โอ้โห ค่อยๆดันไปทีนิด กระสุนโอเคกระสุนเรามีละ เอาไงดีวะ ทางนี้ทางนี้ ปึ๊บสไลด์ โอ้ย แม่งเลยหลังเข้าอีก ตายแล้วเหรอ อุ้ย หงายท้องเลยกู ไม่มีย้ายกูอีก ตรงไหนวะ โอ้โหแม่ง โคตรนัว <laughs> ไม่รู้ว่าจะจุดไหนจุดไหนดี โอ้โห เดือดจริง ผมบอกเลยไม่สงคราม ไม่มีสงครามไหนเดือดเท่านี้แล้ว บอกเลย เดือดจริง เอ้า หงายท้องเฉย โอ้โหโอ้โหดูดิ มันหงายท้องแล้วมันเสีย formation เลย โอ้โห โคตรเดือด ดีมีเพื่อนมาชุบตายไม่ได้ครับ ไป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  เราก็จะบุก เอ้ยชนะว่ะ ถึงแม้ที่ผมจะยิง3 ตาย 3นะครับแต่แม่งเดือดมากผมแทบจะไม่ได้ยิงอ่ะ โคตรโหด